นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมเพื่อสร้างคนดี การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลังในการสร้างเสริมและสะสมความดี พระบรมราโชวาท ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมเพื่อสร้างคนดี การวางรากฐานแห่งชีวิตเพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยใช้โครงงานคุณธรรม ความเป็นมาและสภาพปัญหา เด็กเป็นทรัพยากรที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ ปัจจุบันเด็กรักสนุก มีความหย่อนยานด้านคุณธรรมจริยธรรม มาจากการขาดความเอาใจใส่ของครอบครัว สภาพแวดล้อมและโรงเรียน ดังนั้นโรงเรียนควรเป็นตัวขับเคลื่อนในด้านคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม แนวคิดและหลักการสำคัญ การจัดการศึกษา เน้นความรู้คู่คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้ตามความเหมาะสม โครงงานคุณธรรม คือโครงงานความดีเชิงรุก เด็กคิด เด็กเลือก เด็กทำ ในรูปแบบโครงงาน ด้วยการปฏิบัติจริง ทำให้เกิดการเรียนรู้ถึงการทำดี เพื่อแก้ปัญหาความเสื่อมทางศีลธรรม และส่งเสริมการบ่มเพาะความดี ผ่านกิจกรรมรูปแบบต่างๆ และขยายการมีส่วนร่วมไปยังบุคคลในโรงเรียนและชุมชน การร่วมมือกันปฏิบัติ หนึ่ง แต่งตั้งผู้รับผิดชอบโครงงาน สอง กำหนดเป้าหมาย สาม กำหนดปฏิทิน สี่ ลงมือปฏิบัติ ห้า เมื่อจบกิจกรรมมีการ เอ เอ อาร์ เพื่อปรับปรุงการทำงาน หก การเผยแพร่เอกสาร การนิเทศติดตาม ประเมิน และเสริมแรงกัน การนิเทศติดตาม และการให้คำปรึกษาเป็นพี่เลี้ยง ให้คำแนะนำแบบกัลยาณมิตร เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมาย โดยการมีส่วนร่วมในการประเมินของผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ในด้านมุมมองความสำเร็จ จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน สอง เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณธรรมในโรงเรียนสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านบือราแง จำนวน เก้าสิบห้า คน บุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสอง คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านบือราแง ตระหนักรู้ เข้าใจ มีขบวนการคิดอย่างมีเหตุผล ซึมซับคุณค่าแห่งคุณธรรม ความดี และแบบอย่างที่ดี กระบวนการสร้างนวัตกรรม ขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์การพัฒนาร่วมกัน ขั้นตอนที่สอง กำหนดกรอบแนวคิด ร่วมกันศึกษาแนวคิดทฤษฎีและเอกสารงานที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านบือราแง ขั้นตอนที่สาม การสร้างนวัตกรรม ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันออกแบบการสร้างนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ พร้อมนำเกณฑ์คุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นเครื่องมือการบริหารจัดการ ขั้นตอนที่สี่ การนำนวัตกรรมไปใช้ ใช้โครงงานคุณธรรมในการขับเคลื่อน ขั้นตอนที่ห้า เขียนรายงาน มีการเขียนรายงานการดำเนินงานแต่ละโครงงาน รวบรวมเป็นรูปเล่มของสถานศึกษา และมีการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆ ผ่านเพจโรงเรียนและเฟซบุ๊ก ผลการดำเนินงาน โครงงานคุณธรรมจริยธรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน มีดังนี้ หนึ่ง โครงงานออมวันละนิดชีวิตสดใส สอง โครงงานวางถูกคู่อยู่ถูกที่ สาม โครงงานของใช้แสนรัก สี่ โครงงานลดการใช้ใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ สร้างสรรค์สู่การเรียนรู้ ห้า โครงงานผูกปักกวางตุ้ง หก โครงงานวินัยเริ่มที่แถว เจ็ด โครงงานถึงเวลามาละหมาด แปด โครงงานชื่นชมคนตรงเวลา เก้า โครงงานเขตงานบ้านของฉัน ผลที่เกิดกับผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนรู้จักการออมเพื่อเป็นทุนชีวิตในการเรียนต่อในอนาคต สอง นักเรียนวางรองเท้าถูกที่ ลดเรื่องรองเท้าหาย สาม นักเรียนเก็บรักษาของใช้ส่วนตัว ช้อนส้อม แก้วน้ำ แปรงสีฟัน และถาดรับประทานอาหาร ไว้ถูกที่และสะอาดปลอดภัย นักเรียนมีความตระหนักในการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผ่านโครงงาน ลดการใช้ ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์ นักเรียนสามารถประดิษฐ์ของใช้ต่างๆ จากวัสดุเหลือใช้ นักเรียนเรียนรู้การปลูกและการดูแลรักษา ผักสวนครัวและไม้ผลต่างๆ นักเรียนมีวินัยในเรื่องการเข้าแถว ในการรับบริการต่างๆ นักเรียนละหมาดตรงเวลามากขึ้นและปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการส่งงานส่งการบ้าน เมื่อคุณครูมีการเสริมแรงในรูปแบบต่างๆ บริเวณเขตงานที่นักเรียนรับผิดชอบมีความสะอาด เรียบร้อย ร่มรื่น ทำให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ นักเรียนมีความรับผิดชอบในเขตงานของตนเองและมีความสุข ผลที่เกิดกับคุณครู คุณครูได้พัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนา ส่งผลให้ครูสอนตรงเวลา เอาใจใส่นักเรียน มีสื่อการเรียนการสอน แต่งกายถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน ทำงานเต็มศักยภาพ มีน้ำใจต่อเพื่อนครูด้วยกัน ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนมีเป้าหมายในการพัฒนาโรงเรียนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ที่ชัดเจน และเป็นรูปธรรม ชุมชนยอมรับพร้อมทั้งได้รับความร่วมมือทั้งแรงกายและกำลังทรัพย์ตามบริบท นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดี จากเสียงสะท้อนของผู้ปกครอง ปัจจัยความสำเร็จ ความสำเร็จมาจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย จากการร่วมมือร่วมใจ มีเป้าหมายเดียวกัน พัฒนาไปพร้อมกัน คอยให้กำลังใจ คำปรึกษา แก้ไขปัญหางาน ไปด้วยกัน เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข บทเรียนที่ได้รับ การวางแผนงานต้องชัดเจน และปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ การให้ความร่วมมือเสียสละทุ่มเทของทุกฝ่าย เป็นปัจจัยสำคัญ ทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ โรงเรียนบ้านบือราแงได้รับการประเมินการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ในระดับดีมากของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา คุณครูได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น ครุชน คนคุณธรรม และจัดทำผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี และผ่านเกณฑ์การประเมินระดับประเทศ เงื่อนไขความสำเร็จ หนึ่ง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น สอง ความร่วมมือร่วมใจมุ่งมั่นตั้งใจจริง เพื่อพัฒนานักเรียน สาม นักเรียนให้ความร่วมมือเห็นคุณค่าและให้ความสำคัญในการพัฒนาตนเอง
ขอบคุณค่ะ